สวย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาไปเที่ยวเด้อ เหม่งใจ12ศอกอีสานอินดี้มื้อนี้สิพาไปเที่ยว ไปชมบรรยากาศนำกันมื้อนี้ว่าสิไป ทาง สะพานเทพสุดาข้ามไปแล้วไดโนเสาร์มันเป็นจังไดเดินทางจังไดพี่น้องไปเริ่มกัน เดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมื้อนี้ ไปเบิ่ง บรรยากาศบ้านเฮา ทางอีสานภาคอีสาน เดินทางไปกับน้ำฝนมื้อนี้ เดินทางเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันนี้ เดินทางมุ่งหน้าสู่กาฬสินธุ์ จากอำเภอธารโทเนาะลัดมาพี่เลย เขาเส้นลัด ย่างอุ่มทะลุ ไปท่าเลี้ยวของสะพานเทพสุดาเลยจังไก่
อากาศดีมากเลย
บ่เห็นบ่แดดเนาะ
วิวสวยพร้อมผู้ใดอยากมาก็มาเลยนะจ้า
บ่แดด ทางเดินทางไปทางกาฬสินธุ์ มาจากท่าคันโทก็ตรงมาเลย
สวยป่ะปะ
สวย
สวยเนาะ
ปลามันปลาอ้อย
แมนปลาอ้อยนี่ ตอนนี้เขาอยู่ใส่ปะ
บ้านใกล้จะเข้าบ้านดงสมบูรณ์แล้ว เอ้ย แดด เฮ้ยเลยมาแล้ว
โอ้ย
เลยดงกลางมาแล้ว
ความจำพอดีละ
<laughs> ใกล้จะเข้าหนองแขหนองหินแล้ว บ้านหนองแขหนองหิน
วิวสวยเนาะหลาวานะ
บ้าน ดงสวัสดิ์
บ้านดงสวรรค์นี่
ไปเดินทางต่อ
บ้านดงหมู่บ้านผู้ใดนั่นน่ะเห็นแล้วแบบ เนาะ
กล้วยเต็ม
ใช่ละหวย นี่ใกล้จะฮอดแล้วเนาะป้าเนาะ
ใกล้ฮอดแล้ว
ใกล้ฮอดแล้วนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งสะพานเทพสุดากัน นี่กำลังใกล้ถึงแล้วโอ้ยหนทาง
เดี๋ยวเห็น
นี่
ปุ่น
ปาดบักงามนี่ ตอนนี้กำลังฮอดแล้ว
ฮอดไป
นี่ ฮอดแล้ว
ถึงแล้ว
ใกล้จะถึงสะพานเทพ
นี่บัก นี่หมู่บ้านเข้าเจ้านี่มันเป็นหมู่บ้าน นี่เป็นหมู่บ้าน
บนมีตลาดค้าหลายแล้ว
นี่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  มีร้านค้าหลายอย่าง นี่ก็เป็นหมู่บ้าน
กุ้งสดก็มี
แม่น
กุ้งสดปลานิ่นสด
มันไก่เปล่าเนาะ มันก็มี
ปลานิ่นเขาเจ้าก็เลี้ยงสดๆ
นี่ กุ้งสดปลานิล
แยกไปทางน้ำ แยก ตรงไหม
อ๋อนี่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 
แยกหมด
นี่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  น้ำปาดมางามแท้
แม่น้ำลำเปล่า หน้าเขื่อนแล้วนี่
ปา
พูดอ่ะ
ดนี
เจ้าเลี้ยงสุดย่อดเลย
เขื่อนลำปาว
มีคุ้ยพร้อม
เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์
คุ้ยมากินหญ้า มันบ่น้ำมันบกแล้ว
น้ำบกแล้ว
นี่มีคนขายปลาพร้อม
ขายปลาหลายพูด
เป็นอาหารตามสั่งคือไปอยู่นี่แต่ว่าเป็นแต่ส้มวิวแท้วะ
ใส่มันบ่มีตามสั่งนี่แหละ
มี
นี่ครับถึงแล้วครับพี่น้องเทพสุดาโอ้โหบรรยากาศดีมาก อากาศดีสวยพี่น้อง อากาศดีหลาย ครับ ไปกินข้าวน้ำฝน คนพามาไป น้องกินข้าวก่อน จอดกินข้าวก่อนอากาศดีหลายพี่น้องโอ้บรรยากาศดีขนาดลำเปล่ากาฬสินธุ์เฮา กองทัพต้องเดินด้วยท้องโอ้นี่ครับบรรยากาศดี
ต้อง เดินด้วยท้อง
น้ำฝนมากินข้าวแล้วเอา ครับกินข้าวริมเปล่ากันเมื่อนี้ สะพานเทพสุดาเมื่อนี้ครับบรรยากาศให้พี่น้องเมืองเนาะ
กำลังลงเมนู
ใช่ล่ะ ส้มตำสั่งเลยส้มตำก่อนแล้วก่อนอื่น
ชื่ออะไรนะ
มีผสมมาพร้อม ส้มตำล่ะ
ส้มตำแซ่บ
สั่งกาแฟก่อนสั่งข้าวก่อนกินข้าวก่อน ของทัพต้องเดินด้วยท้องเนี่ย
และอันนี้กองทัพนั่นเองนะคะ
เอ อ ร้านกับข้าวสั่งกับข้าวกินก่อนบ่ไหวเจ็บท้อง ว่ามีกังหันลมพร้อมบัดน้ำฝนมันแวะกินข้าวกันบ่ไหวหิวข้าวแห้งจะไปหมุนเล่นไหมล่ะ
เรากังหันลมมันก็ต้องหมุนตีล่ะ
ไปกินข้าวหน้านี่ครับฮอดแล้วสะพานเทพสุดานี่นะพี่น้อง อากาศดีอยู่ครับนี่ครับบรรยากาศดีหลาย โอ้ยำทะเลน้ำฝนเป็นไดของแท้บ่มื้อนี้
โอเคอยู่
ยำทะเลน่ากินบ่
น่ากิน
เอาชิมมึงดู เป็นจังไดรสชาติ
เพชรตายย่านเพชร
ชิมดูก่อน
ชิม
จะฝากกินหนังไว้
เผ็ดที่ดอก
เป็นตาแซ่บแท
แต่แซ่บเนาะ
้
แถมทำใจ
ยำทะเลเอาของน้ำฝนฝนรีวิวมื้อนี้เอา
เลย ทำใจก่อน
มากินบรรยากาศริมเป่า
แซ่บ
สะพานเทพสุดามื้อนี้เอา เจอกับยำพร้อม ทะเลร่วม ชิมรสชาติเลย
ไม่กล้ากินนะ
ให้กินตัวบ่กินจังได
มันคือเห็ดเผ็ดมาแท้
ชิมจับดีๆบ่เผ็ดดอกน้ำส้มเผ็ดจังซี่ดอก อ่ะ อ้ำเข้าไปฟาดโอ้
เป็นไงลูก
รสชาติไหม เป็นไง
แซ่บดีแซ่บแซ่บอยู่
แซ่บ แซ่บอยู่เอา
ยำทะเลกาฬสินธุ์
นี่กาฬสินธุ์ชิมมึงอ่ะ เอาท่า
เหรอ
ยกโป้ยกโป้เลยโอเคโอเคพอกินนี่พี่น้องเอาลองชิมกันโอ้รสเด็ดครับพี่น้องมื้อนี้ของแท้คือเก่าเอาตำบักหุ่งแซ่บบ่น้ำฝน
ยอด
แซ่บโอ้เอา
ตอนนี้เฮาอยู่ไสแล้ว
ขึ้นสะพานแล้วครับ
แมน
ขึ้นสะพานเทพสุดาละบาด
แมน
ครับสะพานสีม่วงนี่สะพาน
นี่ล่ะ แมน
ยาวสะพาน
สะพานกว้างๆ
ข้ามแม่น้ำจืดที่ยาวที่สุด
โอ้สวยมาก สวยสวย
ครับ
นี่
ถือว่ายาวที่สุดก็ว่าได้ครับ
ฮาดสวย นี่ล่ะเฮามาถ่ายรูปตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ สวย
สะพานก็สิยาวไป
เราไปเรื่อยๆเลย
เห็นด้านหน้าเห็นบ่พุ่นน่ะ
เว้ยทั้งหนัง
ทั้งหน้าพุ่นน่ะทั้งหน้าเห็นบ่พุ่นสะพานยาวพุ่นน่ะ
ข้างหน้ายาวๆ นี่ยาวคักเลยนี่มีหอด ที่เฮ็ดฮอดภูเขาบัดนี้ เบิ่งนี่ มันเป็นสะพานยาวเนาะ
สะพานยาว
ยาว ยาวที่สุดเลย
ยังดี
ครับบนสะพานเลยตอนนี้
ตอนนี้ครับบนสะพานแล้วสูงสูง
สูงทั้งสูงทั้งยาว
เสียวอยู่ด้วยนี่บาดเสียวเลย นี่สวย โอ้ย รถกระตกหลุมเพราะรถ สวยมากคักเลย นี่ สะพานยาวนี่ สวย ผ่านออกแล้วออกจากสะพานไปวะ นี่ตอนนี้ออกจากสะพานแล้ว
ได้สองคลิปพี่ดอก
อย่างเนาะ วัดพุนิมิตภูข้าว วัดภูข้าว ไปเรื่อยๆ